อย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามี2นักแสดงสาวนะคะ มาอยู่กับเราน้องน้ำตาลทิพนารีและน้องฟิล์มรชานันท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ซีรีส์ของน้องจะ on air วันเสาร์นี้ตอนแรก
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเรื่อง
พลูโตนิทานดวงดาวความรักค่ะ
พลูโตนิทานดวงดาวความรักค่ะ
โอ้โหพูดพร้อมกัน
เฮ้ยพูดอย่างพร้อมกันนะ
เฮ้ย เราไปทางจิ้นซะแล้วไง
เฮ้ย เฮ้ย
แต่เรื่องนี้เป็นซีรีส์แบบแนวโรแมนติกดราม่า
เฮ้ย
ใช่
ใช่
ทั้งคู่รับบทหนักมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นช่องที่รู้สึกว่าเข้ากับพวกเราได้ดีที่สุดค่ะ
จริงเหรอ
ถนัดที่สุด พวกหนูชอบเล่นดราม่าค่ะ
เออ
แต่ละคน character เป็นยังไงเล่นเป็นใคร
อืม
ค่ะน้ำตาลนะคะ ก็รับบทเป็นไออุ่น แล้วก็อบอุ้ม เรื่องนี้เล่นเป็นฝาแฝดอีกครั้งหนึ่ง
อื
ค่ะซึ่ง
ม
character ก็จะเป็นเขาแตกต่างกันเลย พี่ไออุ่นเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบห้าวๆทะมัดทะแมงหน่อย น้องอบอุ้มก็จะเป็นแบบว่าสายหวานสายสวยใช
นุ่มนิ่มหน่อย่
อื
ค่ะ
ม
แต่เวลาเราเล่นน่ะแล้วกลับมาเล่นฝาแฝดอีกครั้งหนึ่งจริงๆมันยากนะ
ยากค่ะยาก
ถูกปะพอครั้งแรกอ่ะเราทำไว้ได้ดีถูกปะ
ค่ะ
แล้วครั้งนี้เราจะเฮ้ยเราจะทำยังไงอ่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
เป็นฝาแฝดอีกครั้งหนึ่งอ่ะน้ำตาลทำการบ้านยังไง
ค่ะ ก็จริงๆ แล้วตัวละครเรื่องนี้นะคะ ก็จะต่างจากเรื่องฮัวยูค่อนข้างมาก ซึ่งเขาก็จะโตขึ้นมา ซึ่งสองตัวละครนี้มีความที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันก็เลยให้ความรู้สึกว่าทำงานง่าย แต่ว่าเวลาที่สมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเป็นทั้งไออุ่นแล้วก็อบอุ้มอาจจะยาก
อืม
เพราะเหมือนแบบเราเป็นไออุ่นมาทั้งวัน
เนอะ
อ่า
แล้วเราต้องมาเป็นอบอุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ต้องแบบต้องมีการจูนกันเข้าใน
อ๋อ โอ้ร้องไห้ช่ำร้องไห้ช่ำ
โห
ค่ะ
ตาบวมเลย
อุ๊ย
ตาบวมกลับบ้านทุกวันค่ะ
อ่ะ
เออ
แล้วฟิล์มก็ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายเลย
นะ
อืม
ฟิล์มสุดๆเหมือนกันเนอะต้องเล่นเป็นทนายสาวตาบอดเนอะ
ของ ทนายความตาบอด
อุ๊ย
โอ้ตาบอดด้วยอ่ะ
ใช่ ตาบอดก็
อย่างนี้เราทำการบ้านยังไง
มีฝึกใช้ชีวิตประจำวันให้เหมือนคนตาบอดมีไปเวิร์กช็อปบ้างว่าเขาใช้ชีวิตประจำวันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
อันนี้คือบอดแบบบอดสนิทเลยไหมหรือยังไง
อืม
บอดสนิทค่ะ
นี่
ในเรื่อง
บอดสนิท
บอดสนิท
นี่ใช่ไหมเราต้องไปเวิร์กช็อปด้วยกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อแล้วสองคนมาเจอกันได้ยังไงในเรื่องฮะ
มาเจอกันได้ยังไงใช่ไหมคะ
เรื่อง
เออเรื่องราว
เรื่องราวเรื่องย่อก็คือว่าไออุ่นกับโอบอุ้มเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ใช่
โอบอุ้มเนี่ยเขาใช้ให้ไออุ่นอะไปบอกเลิกแฟนเก่าเขาให้หน่อยก็คือเมทาวี
บอกเลิก คือเมทาวี
โอเค
อ๋อ
ซึ่งระหว่างนั้นอะโอบอุ้มก็ดันได้รับอุบัติเหตุไออุ่นก็เลยต้องไปสืบว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวเรา
เออ
ใช่
หรือว่าคนนี้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้มาเจอกัน
อ
ใช่
โอ้คราวนี้
ืม
ทั้งเส้นของการสืบค้น
ค่ะ
แล้วก็เส้นของการที่สืบไปสืบมาอ๋อยทำไมใจเราตรงกัน
อ้าวล่ะแปลกๆได้อย่างไรก็เดี๋ยวจะต้องไปดูในเรื่อง
ได้อย่างไร ดูในเรื่องเนอะในฐานะที่เป็นนักแสดงเองเรื่องนี้
ค่ะ
spoil นิดนึงสิ
อืม
spoil นิดนึงนะคะจริงๆแล้วน้ำตาลรู้สึกว่า Pluto นิทานดวงดาวความรักเนี่ยไม่ได้เล่าแค่เส้นเรื่องของเราสองคนแต่ยังมีความรักของครอบครัวการเลี้ยงดูในบ้านหรือความรักของเพื่อนแล้วก็การเลี้ยงดูของครอบครัวนี้ที่แตกต่างกันไปก็จะ
ใช่ค่ะแล้วก็น่าจะถ่ายทอดเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของคนพิการในสังคมอะไร
อ๋
ใช่ค่ะ
เงี้ยค่ะใช่
อตอนแรกที่เราจะได้ดูเนี่ยจะได้เห็นอะไรบ้างฮะ
เสาร์นี้
เออ
ก็จะได้มีทั้งรอยยิ้มแล้วก็น้ำตานะสำหรับน้ำตาลก็โรแมนติกดราม่าสมชื่อเลยค่ะตอนแรก
ตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอ
เริ่มมาร้องไห้เลยเหรอ
หนูไม่ปูอะไรให้แม่เลยใช่ไหม
<laughs>
มาถึงปุ๊บหนูก็แบบจัดเต็มให้แม่เลยนี่
อุ้ย
นี่เนี่ยจะเป็นกลิ่นอายของตอนแรกนะคะ ที่เขาได้มาเจอ
เจอกัน
เจอกันครั้ง
กัน
ครั้ง
แรก
แรก
ซึ่งคนก็จะงงว่าในเรื่องเนี่ยใน trailer เนี่ยนำเสนอไปแล้วว่าเอ้าเจอกันครั้งแรกทำไมจูบกันเลยล่ะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าเอ้าทำไมจูบกันเลยล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ฉากเฉิกแสงเสริงสวยเด้
สวยนะ
ใช่ภาพเรื่องนี้สวยมาก
สวยมากค่ะ
เอ้ย
ฝากเลยดีกว่าแหละซีรีส์เรื่องนี้น่าดูแล้วว่า
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ Pluto นิทานดวงดาวความรักค่ะทุกวันเสาร์นะคะเวลา 20:30 นทางช่อง GMM 25 ค่ะ
ค่ะ และสามารถดูย้อนหลังนะคะ ได้เวลา
จ้ะ
4 ทุ่มครึ่งทางช่องทางวิวค่ะ on air วันแรกนะคะ วันที่ 19 ตุลาคมนี้แล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
จ้าขอบคุณน้ำตาลและฟิล์มด้วยนะค
ขอบคุณครับขอให้
ขอบคุณค่ะ
ะ